ตอนนี้นมก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มเหนียวจับตัวเป็นก้อนแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับทำชีสโฮมเมดเองง่ายๆ ไม่ต้องมีพิมพ์อื่นเลยนะคะ ใช้กล่องนมแบบนี้ เอามาเป็นพิมพ์ทำชีส ขั้นตอนแสนง่าย ได้ชีสสดใหม่ทำเอง ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ตั้งหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่นมสดลงไป ต้มนมสดก่อนเลยค่ะ ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีส เกลือป่นเล็กน้อย แป้งข้าวโพด นำมาผสมน้ำเปล่าก่อนนะคะ คนกับน้ำเปล่าให้เป็นน้ำก่อน จะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ แป้งข้าวโพดละลายแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่านมจะได้ไม่แตกมัน ค่อยๆกวนไปค่ะ ให้แป้งเนี่ยเขาจับตัวเป็นก้อนกับเนื้อนมแล้วก็ตัวชีสนะคะ ตอนนี้นมก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มเหนียวจับตัวเป็นก้อนแล้ว คนได้ไม่เกิน 10 นาทีนะคะ ตัวชีส ตัวนม แล้วก็แป้ง ก็เหนียวข้นแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็ดับไฟได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวเย็นกว่านี้อีกหน่อยค่ะ สำหรับตัวพิมพ์ที่ทำให้เกิดชีสสี่เหลี่ยมนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้กล่องนมที่ทานหมดแล้วไม่ใช้แล้วนะคะ นำมาตัดออกเลยค่ะ ใช้มีดหรือกรรไกรก็ได้นะคะ เราก็ปาดออกมาเลยให้ใช้ตัวกล่องด้านในแบบนี้นะคะ และชีสที่ได้เทลงไปในพิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยนะคะ กล่องนมแบบนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็รอให้ชีสเย็นเซ็ตตัว พอเขาเย็นแล้วเอาเข้าแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก่อนเลย ตอนนี้ชีสที่อยู่ในกล่องนมก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูโอ้โห ได้ชีสก้อนแบบนี้เลย เนื้อนุ่มๆเด้งๆนะคะ เราก็หั่นแบบนุ่มๆนิ่มๆได้เลยค่ะ อันนี้เป็นชีสแบบนิ่มหน่อยนะคะ ได้ชีสแผ่นนุ่มๆแบบนี้ เอาไว้ใช้ใส่ขนมอาหาร เอาไปแช่เย็นเก็บได้นานเลยนะคะ นุ่มนิ่มมากๆ เจ๊ปานจะหั่นมาชิมนะคะ นุ่มมาก ได้ชีสที่หอมอร่อย หอมนมมาก กลิ่นชีสก็อร่อยมากเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ชีสโฮมเมดทำเองง่ายๆ เจ๊ปานขอตัวไปเก็บชีสก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ